สวัสดีครับ น้องลูก้าพามาดูอะไรครับ ลูกเห็บครับ ก้อนน้ำแข็ง เยอรมันเขาเรียกว่าก้อนน้ำแข็งนะคะ แต่ไม่ใช่สโนว์นะคะ ดูดิหลังจากที่ฝนตกนะคะ เยอะมากเลยนะคะ เราถ่ายให้ดูอีกรอบนะคะ นี่ ถ้าเป็นบางตอนที่มันตกลงมาเยอะๆ ก็เยอะมากเลยนะคะ เต็มดิน แต่ว่าอันนี้หลังจากฝนตกมันยังไม่ละลายนะคะ เนี่ย เยอะมาก ไหนคะน้องลูก้า น้องลูก้าทำอะไร นี่นะคะ
หนูก็ตามน้ำ
พาไปดูตรงสนามหญ้าปะ พาไปดูตรงสนามหญ้านะคะ อันนี้คือมันยังไม่ละอู้ลื่นลง <laughs> อันนี้คือมันยังไม่ละลายนะคะ เนี่ย เต็มเลยค่ะ เมื่อกี้ที่เราถ่ายให้ดูนะคะ ตรงสนามหญ้า นะคะน้องลูก้าพาไปเดินไปดูทางนู้น พาเดินไปดูทางนู้นนะคะ ไหน มีบางเป็นบางหย่อมๆเป็นบางที่นะคะ แต่ตอนที่มันตกลงมานี่มันเยอะมากเลย เต็มพื้นเลย แต่อันนี้คือ มันยังไม่ละลายนะคะ ก้อนใหญ่มาก อยู่ในกระถางสตรอเบอรี่ก็มีนะคะ ที่เราถ่ายไปวันนั้น อันนี้น่าสงสารสตรอเบอรี่ ลูกเห็บ น้องลูก้าพาไปเดินไปดูทางนู้นครับ น้องลูก้านะคะน้องลูก้าเดินสำรวจ รอบๆ อยากดู นี่นะคะ เยอะมากเลยครับ ที่ยังไม่ละลายนะคะ อันนั้นก็เป็น ทั้งหมดเลยนะคะนี่คือลูกเห็บ ที่หลังจากฝนตกนะคะ หลังจากฝนตก ก็แดดออกเลยนะคะ เนี่ยดูสิ โลกของเราก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะเนาะ เห็นไหมคะไม่เคยเห็นเหมือนกันเลยค่ะครั้งแรก น้องลูก้า พาไปดูอะไรครับ ไหน โอ้ลูกบอลลูก้ายังอยู่นะคะ <laughs> ลมแรงแต่ลูกบอลน้องลูก้าก็ยังอยู่นะคะ น้องลูก้าขอตัวก่อนนะครับน้องลูก้าไป จับลูกเห็บให้ทุกคนดูก่อนนะโชว์ ลูกเห็บ บิ๊กแค่ไหนคะบิ๊กแค่ไหนคะนี่ก้อนใหญ่มากเลยนะคะ ยังไม่ละลายบ๊ายบายน้องก้าบ๊ายบายกันค่ะเจอกันใหม่นะคะ นี่นะคะลูกเห็บเยอะมาก ยังไม่ละลาย